ก็ทำให้เราวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมกับโรงเรียนอามานะศักดิ์ครับผมก็วันนี้ก็ได้พา น้องๆแล้วก็สตาฟทีมงานปัตตานี เอฟซีครับมาพบปะแล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆลูกๆของเราเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลแล้วก็ อยากขอบคุณอีกครั้งที่ให้เกียรติพวกเรามาในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ขอความร่วมมือนักฟุตบอลทั้ง 29 ท่านนะครับหันหน้าไปทางอัฒจันทร์และก็มีการแนะนำตัวเป็นรายคนนะครับเพื่อให้ลูกๆได้สัมผัสกับบรรยากาศนะครับ เชิญครับ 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 เราดูเรื่องทางไหนก่อนนะทางไหนก่อนนะเชิญครับเชิญครับ ครับนักฟุตบอลเชิญครับตำแหน่งชื่อและก็ตำแหน่งเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมวาอันวาครับ ตำแหน่งแบ็คซ้ายครับ
สวัสดีครับผมนายกิติพงศ์บัวทองนะครับตำแหน่งกองหลังครับ
สวัสดีครับผมเพชรนฤพลคุยมาศครับตำแหน่งกองกลางครับ
สวัสดีครับผมเดชอดิเทพเจเสนันท์ตำแหน่งกองกลางครับ
สวัสดีครับผมนายเกมภพโพขีครับตำแหน่งกองหน้าครับ
สวัสดีครับ ธีรพัฒน์เฟื่องนาครับตำแหน่งกองกลางครับ
สลามอะลัยกุมนะครับนี่นูรุดดีนนิดนะนะครับลิงนะครับผู้รักษาประตูครับผม
สวัสดีครับผมรอมครับอัครมะบุตรครับปีกซ้ายครับ
สลามอะลัยกุมผม นายอดัมรัตนมานครับตำแหน่งกองกลางครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายมูฮัมหมัดฟิลิปเป้
สวัสดีครับผมอับดัลบุญสายูครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ สวัสดีครับผมนายนัสรีเดล็อกครับผม ตำแหน่งกองหลังครับผม
สวัสดีครับผมนายมูฮัมหมัดอิวานเลตำแหน่งกองหน้าครับผม
สวัสดีครับผมนายอิทธิพลยงคิวครับตำแหน่งกองหลังครับผม
สวัสดีครับผมโป้งสุวรรณภรครับตำแหน่งกองหน้าครับ
ครับผมเด็กชายสเปียครับผมกองกลางครับ
สวัสดีครับเพื่อนทองกาวแล้วก็กองหน้า อัสสลามุอะลัยกุมครับผมรัชยานบินมาดีครับกองหน้าครับ
สลามอะลัยกุมสวัสดีครับ Hello, my name is Sebastian, midfielder and defender ครับ
สวัสดีครับผมสมพงษ์ครับตำแหน่งกองหน้าครับ
สวัสดีครับ ผมเซมีสาและครับ ตำแหน่งกองหน้าครับ
สวัสดีครับผม อัครินทร์ ฟัตตาห์ เงาะตำแหน่งกองหน้า สวัสดีครับ ผมอับดุลฮากิม เจสนีครับ กองหลังครับ
สวัสดีครับ ผมโจ้ที่กรการสร้างครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ
สวัสดีครับ ผมมูฮัมหมัดนาเซกอและครับ ตำแหน่งกลางครับ
สวัสดีครับ ผมอิมรอนนะยูโซครับ ตำแหน่งกองหน้าครับ
สวัสดีครับ ผมมูฮัมหมัดมามัดตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ
สวัสดีครับ ผมมาลอนซิลวาตำแหน่งกองหลังครับ
สลามอะลัยกุมครับ ผมอาฟานะครับตำแหน่งฟิตเนสโค้ชครับ
ครับสวัสดีครับ ผมอาร์ฟาวามีครับ เจ้าหน้าที่ทีมครับ
สลามอะลัยกุมครับ ผมอันซารอซีนครับ เจ้าหน้าที่ทีมครับ
นักเรียนทุกคนครับปรบมือให้พี่ๆนะครับเอาอีกใช่ไหมอาจารย์ ฝั่งนี้เขาบอกว่า ฝั่งนี้เขาบอกว่าไหนๆมาแล้วนะครับสี่ท่านที่อยู่สิ่งนี้ยังไม่ได้แนะนำตัวเชิญครับเชิญพี่ฮะอาจารย์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมเดดิงสกาเกสูครับผู้ช่วยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมบังดุลนะครับอับดุลมุสมานครับผู้ช่วยครับ
สวัสดีครับผมบอลกิติพจน์เอกแก้วโค้ชผู้รักษาประตูครับ
สวัสดีครับผมโค้ชรุนนะครับนิรุนอัศวภักดีให้โค้ชปัตตานีเอฟซีครับผม
ลูกทุกคนได้รู้จักกับทีมงานนะครับสตาฟโค้ชผู้ช่วยสตาฟโค้ชและก็29ขุนพลจากปัตตานีเอฟซีขอให้ลูกปรบมือนะครับต้อนรับและก็แสดงความยินดีให้กับปัตตานีเอฟซีก้าวสู่ไทย สองนะครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยครับ ปรบมือหน่อย โอ้โหหวังว่าเสียงของลูกคงจะเป็นกำลังใจให้พี่ๆนำชื่อเสียงให้มา ที่นะครับ สุดยอดครับอาจารย์ครับ หันหน้ามาทาง ของในการนี้นะครับ
เรียนท่านโค้ชนะครับที่รักและรักทุกท่าน สำหรับนักกีฬานะครับท่านใดเนี่ยมีบุตรหลานติดตัวติดตามมาอยู่ที่ปัตตานีโรงเรียนอามาศักดิ์ยินดีให้เรียนฟรีที่นี่ครับโดยไม่คิดค่าเทอมและค่าอาหารใดทั้งสิ้นครับ
ฟรีด้วยนะโอ้โหใจถึงจริงๆเนี่ยฟรีฮะ ทะลุของทีมงานของปัตตานีเอฟซีครับผมทั้งทีมฮะ โอ้โหเชิญครับอาจารย์ครับทีมงานหันหน้าไปทางอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับกองบริการอีกครั้งหนึ่งเข้ามาสู่ในช่วงของ จับฉลากนิดหนึ่งนะครับในส่วนของการจับ